สวัสดีครับ ก็เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานประจำวันที่ 19 มิถุนายนนะฮะ 2557 นะครับ ตัวแรกก็เป็นตัว Group List นะฮะ GL นะครับเมื่อวานก็แจ้งข่าวออกมานะฮะว่าได้เข้าซื้อหุ้นนะฮะบริษัทธนบันนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยนะครับมูลค่า 1.53 พันล้านบาทนะฮะซึ่งจะเข้าถือหุ้นทั้งหมด 100% นะครับโดยตัวธนบันเนี่ย โดยการเข้าซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ 1.53 พันล้านบาท หรือเทียบเท่า Price per book ที่ 2.6 เท่านะครับ โดยบริษัทดังกล่าวเนี่ยดำเนินธุรกิจให้บริการสินเชื่อมอเตอร์ไซค์นะครับมากว่า 30 ปีนะครับ ปัจจุบันมีสาขา 12 แห่งนะครับ โดยในปี 56 เนี่ยมีกำไรอยู่ที่สักประมาณ 7 ล้านบาทนะครับ มองการเข้าซื้อเนี่ยเป็นการทำให้พอร์ตเช่าซื้อขยายตัวได้เร็วขึ้นนะครับทั้งมีฐานลูกค้าในมือที่จะรุกธุรกิจได้ในอนาคตนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยคาดกำไรคงต้องมองในปีหน้ามากกว่า หลังจากมี synergy ชัดเจน แล้วก็ขณะที่การ funding นะฮะจากการกู้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะส่งผลให้มีภาระดอกเบี้ยเข้ามาตั้งแต่ปีนี้นะครับ ทีนี้ถ้าหากเทียบกับตัว TK นะครับที่มีมูลค่า พอร์ตเช่าซื้อที่ 8.8 สักประมาณเกือบ 9,000 ล้านบาทนะครับ ขนาดของ GL เนี่ยก็ยังเล็กกว่านะครับ แม้จะรวมตัวธนบันเข้ามาแล้วก็ตามนะครับ ในขณะที่ หนี้ที่มีดอกเบี้ยต่อส่วนทุนเนี่ยปัจจุบันทั้ง 2 บริษัทเนี่ยอยู่ในระดับใกล้เคียงกันที่ 1.4 ถึง 1.5 เท่า อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังการกู้เพิ่มนะครับ เราจะเห็นอัตรา DE ของตัว GL เนี่ยจะสูงกว่านะครับ ในไตรมาส1เนี่ย GL ประกาศกำไรออกมาอยู่แค่เพียงสักประมาณ 11 ล้านนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่กำไร 91 ล้าน แล้วก็ ในไตรมาส 4 ที่ 13 ล้านนะฮะอันนี้เป็นผลมาจากการสำรองแล้วก็ขาดทุนการขายรถยึดที่ยังสูงนะในขณะที่รายได้รวมใน year on year โต year on year แล้วก็ทรง Q on Q นะครับ ผู้บริหารมองกำไรในไตรมาส1เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดของปีนะครับ โดยในมุมมองของเรานะฮะ คาดผลการดำเนินงานในไตรมาส2เนี่ยอาจจะฟื้นตัวได้บ้างเมื่อเทียบกับไตรมาส1นะฮะหลังเงินจำนำข้าว ถึงมือชาวนาทำให้มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับ รวมถึงธุรกิจเช่าซื้อที่กัมพูชาที่break even ในไตรมาส1นะฮะทั้งนี้คาดจะเห็นการฟื้นตัวชัดเจนเนี่ยก็จะอยู่ในครึ่งปีหลังนะครับ ตามความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่เริ่มกลับมาหลังคสช.ประกาศมาตรการต่างๆเป็นหลักนะครับ เรา ประเมินกำไรในปี 57 เนี่ยจะปรับขึ้น 36%เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ มาอยู่ที่ 327 ล้านนะครับ ส่วนราคาพื้นฐานนะครับ เรามองไว้ที่ 6.37 บาทนะครับ คำแนะนำเนี่ยก็คือทยอยขายนะครับ ตัว TKT นะครับ T กรุงไทยอุตสาหกรรมนะครับ เรามองไตรมาส 2นะครับแนวโน้มเนี่ยยังคงอยู่ในระดับต่ำนะครับถ้าหากมาดูกำไรในไตรมาส 1เนี่ยจะพบว่ากำไรลดลงไปถึง 61% นะฮะเทียบ year on year มาอยู่ที่สักประมาณ 9 ล้านบาทเองนะฮะสาเหตุก็เนื่องจาก 1 ยอดขายลดลงถึง 26% นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ชะลอตัวลงหลังจากไม่มีส่วนสนับสนุนจากรถยนต์คันแรกแล้วก็ในเรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองด้วยนะครับกับ 2 ก็คือกำไรขั้นต้นนะครับลดลงนะครับในไตรมาส 1นะครับส่วนแนวโน้มในไตรมาส 2 ที่มองว่าจะอยู่ในระดับต่ำเนี่ยเนื่องจากปกติไตรมาสนี้เนี่ยการผลิตของอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยจะลดลงต่ำสุดของปีนะฮะก็คือ low season นะฮะจากการเป็นช่วงที่มีวันหยุดยาวส่งผลให้มีวันทำงานเนี่ยน้อยลงนะครับโดยทางสอท.คาดการผลิตรถยนต์ในไตรมาส 2 เนี่ยจะลดลงถึง 19% เทียบ year on year นะครับ โดยยอดขายของ TKT กว่า 3 ใน 4 เนี่ยมาจากอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งมีลูกค้ารายใหญ่ก็คือ Toyota กับ Nissan นะครับเราก็คาดว่าผลการดำเนินงานเนี่ยจะลดลงมาเป็นขาดทุนที่สักประมาณ 6 ล้านบาทในไตรมาส 2 นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าผลการดำเนินงานเนี่ยจะดีขึ้นในครึ่งปีหลังนะครับ เนื่องจากการฟื้นตัวของภาคการส่งออกนะแล้วก็ปัญหาการเมืองในประเทศที่คลี่คลายก็จะช่วยหนุน ตลาดในประเทศนะคาดยอดผลิตรถยนต์ในครึ่งปีหลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 16% เมื่อเทียบกับ ค่าเฉลี่ยนะครับในครึ่งปีแรกนะครับ แม้ผลการดำเนินงานในไตรมาส 2เนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นแต่ทว่าระดับราคาของตัว โทษทีนะฮะในครึ่งปีหลังนะฮะจะปรับตัวสูงขึ้นแต่ทว่าราคาซื้อขายของตัว TKT ในปัจจุบันเนี่ย เมื่ออิง PE ปี 57 นะฮะก็อยู่ที่ 13.51 เท่ามองเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับ เราแนะนำทยอยขายตัว TKT นะครับโดยมองราคาพื้นฐานอยู่ที่ 1.90 บาทนะครับ ตัว TKS นะครับ หลังจากไป visit มานะครับก็ เราก็มีการปรับลดประมาณการกำไรในปี 57 ลงนะครับ 9% จากเดิมนะครับโดยแนวโน้มผลการดำเนินงานในครึ่งปีหลังนะครับปกติจะอ่อนกว่าในครึ่งปีแรกอยู่แล้วนะฮะเนื่องจาก 1 ธุรกิจที่มีกำไรสูงอย่างไฟฟ้าแล้วก็เอทานอลเนี่ยจะมีการหยุดซ่อมบำรุงราว 1 เดือนนะครับ 2 ก็คือมีการปรับปรุงต้นทุนการผลิตนะครับแล้วก็ 3 นะครับปีนี้เนี่ยการขายในครึ่งปีหลังนะฮะจะมาจากธุรกิจน้ำตาลเป็นหลักซึ่งมีมาจิ้นที่ต่ำกว่าในธุรกิจของไฟฟ้าแล้วก็เอทานอลนะครับอัตราภาษีจ่ายที่สูงขึ้นเนื่องจากไม่ได้สิทธิภาษีนะฮะทำให้ทางฝ่ายก็มีการปรับลดประมาณการกำไรในปีนี้ลง 9% นะครับมาอยู่ที่ 1,835 ล้านบาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่สักประมาณ 10% นะครับ โดยส่วนของการประมาณการยอดขายเนี่ยเราคาดว่าจะโต 12% year on year นะครับบนสมมติฐานก็คือปริมาณการขายน้ำตาลเนี่ยเพิ่มขึ้น 12% นะครับราคาขายอยู่ที่ 18.5 เซนต์ต่อปอนด์นะครับ 2 ก็คือในเรื่องของการปรับปริมาณขายเอทานอลเหลือเพียง 85 ล้านลิตรนะครับราคาขายต่อลิตรก็ 26 บาทนะครับแล้วก็ 3 ปริมาณไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 15% นะครับราคาขายอยู่ที่ 3,420 บาทต่อเมกะวัตต์อาวนะครับแล้วก็ตัวดอกเบี้ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากหนี้สินที่เพิ่มขึ้นนะครับ ผู้บริหาร แจ้งว่าจากการเกิดนะครับภาวะอุปทานส่วนเกินในตลาดในช่วง 4 ปีติดต่อกันนะครับก็ส่งผลให้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวลงมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็คาดว่าผลผลิตอ้อยในปี 58 จะลดลงนะครับจนเกิดอุปทานส่วนขาดนะครับก็เนื่องจาก1นะครับภาวะฝนตกหนักในอเมริกาใต้ทำให้ ส่งผลผลิตต่ออ้อยในบราซิลให้ลดลง 5% นะครับแล้วก็ภาวะ 2 ก็คือภาวะอากาศที่แห้งแล้งในเอเชียแปซิฟิกนะครับก็ส่งผลให้ปริมาณการผลิตอ้อยลดลงน้อยกว่าคาดนะครับโดย ปัจจุบันเนี่ยอนท.นะครับได้ขายน้ำตาลล่วงหน้าไปแล้วนะครับในปี 58 ที่ราว 5% นะครับ ราคาอยู่ที่ 20 เซนต์ต่อปอนด์นะครับผลผลิตอ้อยในไทยในปี 58 ก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 6-7% นะครับสนับสนุนจากการปลูกอ้อยเพิ่มนะครับ จากการสนับสนุนการปลูกอ้อยเพิ่มของภาครัฐแล้วก็ชาวนาหันมาปลูกอ้อยแทนข้าวนะครับโดยในปี 58 เนี่ยเรามีมุมมองเป็นบวกต่อผลการดำเนินงาน ว่าจะยังมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของราคาน้ำตาลที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 8% นะครับปริมาณขายคาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง 20% นะครับจากการรับรู้ผลผลิตเต็มนะครับในโรงงานที่เลยแล้วก็ขอนแก่นนะครับส่วนปริมาณขายเอทานอลคาดว่ายังมีแนวโน้มที่ดีจากปริมาณการใช้น้ำมันในกลุ่มแก๊สโซฮอลนะครับส่วนไฟฟ้าคาดจะมีการเติบโตจากปริมาณขายไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนะครับเราก็คาดว่ายอดขายในปี 58 เนี่ยจะโต 10% นะครับในขณะที่กำไรเราคาดว่าจะโต 20% มาอยู่ที่ 2,210 ล้านบาทนะครับ ทางฝ่ายมีมุมมองบวกมากขึ้นต่อแนวโน้มของราคาน้ำตาลในตลาดโลกนะครับ ที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่จากการปรับนะครับลดประมาณการในปี 57 นะครับลงเนี่ยจากเดิมก็ทำให้เรามีการปรับลดคำแนะนำของตัว KSL ลงมาเหลือถือนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยมองไว้ที่ 14 บาทนะครับ ก็เป็นอุตสาหกรรมนะครับกลุ่ม มีเดียนะครับ ตัวเลขงบโฆษณานะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับของ AC Nielsen เนี่ยยังคงลดลงต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเดือนที่ 6 นับตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วนะครับแล้วก็ถือว่าลดลงมากสุดในรอบ 5 เดือนแรกของปีนี้นะครับมาอยู่ที่ ลดลงถึง 11.7% เทียบ year on year นะครับสาเหตุที่ลดลงค่อนข้างเยอะในเดือนพฤษภาก็เนื่องจากเดือนนี้เนี่ยมีการประกาศกฎอัยการศึกตามด้วยรัฐประหารนะฮะก็มีการประกาศเคอร์ฟิวนะครับ โดยสื่อที่มีการได้รับผลกระทบมากที่สุดนะฮะแล้วก็เป็นตัวฉุดสำคัญก็คือสื่อในศูนย์การค้านะครับปรับตัวลดลงมากสุดถึง 49% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับตามด้วยกลุ่มนิตยสารนะครับหนังสือพิมพ์แล้วก็วิทยุนะฮะที่ปรับตัวลง2หลักนะครับตั้งแต่ 15% ถึง 28% นะครับ เมื่อมาดูใน 2 เดือนแรกนะครับที่ประกาศมาแล้วในไตรมาส 2นะพบว่าเม็ดเงินโฆษณารวมเนี่ยปรับตัวลดลงไป 10.1% อันนี้ก็ทำให้เห็นแนวโน้มนะครับของผลประกอบการในไตรมาส 2 ที่จะอ่อนตัวลงของบริษัทในกลุ่มสื่อและสิ่งพิมพ์นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่อิงรายได้จากเม็ดเงินโฆษณาเป็นหลักนะครับแล้วก็คาดว่าครึ่งปีหลังนะครับเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นนะฮะหลังจากการทันรัฐประหารเนี่ยการเมืองสงบลงนะฮะความเชื่อมั่นของผู้บริโภคแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมปรับตัวดีขึ้นการจ่ายเงินจำนำข้าวนะครับก็ทำให้เม็ดเงินเนี่ยกลับเข้าสู่ระบบแล้วก็การผลักดันโครงการต่างๆอันนี้ก็จะส่งผลให้กำลังซื้อของภาคประชาชนเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับกลุ่มสื่อและสิ่งพิมพ์นะครับเราแนะนำลงทุนปกตินะครับส่วนหุ้นที่เราแนะนำนะครับในกลุ่มก็มีอยู่2ตัวก็คือ BEC นะครับกับตัว TKS โดยแนะนำทยอยซื้อนะครับ BEC เนี่ยเราก็มองในเรื่องของศักยภาพในการรักษาเม็ดเงินโฆษณาแล้วก็การฟื้นตัวที่น่าจะทำได้ดีกว่ารายอื่นนะครับเรามองราคาพื้นฐาน52บาทแล้วก็ TKS มองในเรื่องของรายได้ที่ไม่ได้อิงเม็ดเงินโฆษณานะฮะแล้วก็ฟื้นตัวจากภาวะเศรษฐกิจก็จะส่งผลดีต่อ ปริมาณงานพิมพ์นะครับราคาพื้นฐาน TKS มองไว้ที่ 8.60 บาทนะครับแล้วก็หุ้นเข้าใหม่นะครับวันนี้ก็คือตัวเทียนสุรัตน์นะครับหรือตัว TSR นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเนื่องจากตัวบริษัทเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาสให้นักวิเคราะห์เนี่ยเข้าพบนะครับเราก็เลย ไม่มีความชัดเจนในเรื่องของแผนงานหรือโครงการในอนาคตมากนักนะครับก็เลยเป็น fact sheet นะครับโดยจำนวนที่จะเข้าจดทะเบียนเนี่ยมีทั้งหมด344ล้านหุ้นนะครับเสนอขาย IPO เนี่ยอยู่ที่86ล้านหุ้นนะครับ ให้กับบุคคลทั่วไปเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 63.8 ล้านนะฮะแล้วก็ผู้มีอุปการะคุณ 22.2 ล้านหุ้นนะครับราคาเสนอขาย IPO เนี่ยอยู่ที่ 3.50 บาทนะครับ จะเข้าในกลุ่มหมวดอุตสาหกรรมนะฮะของใช้ในครัวเรือนแล้วก็สำนักงานนะครับจำนวนหุ้นที่ติด Silent Period เนี่ยจะอยู่ที่ 189.2 ล้านหุ้นนะฮะนโยบายจ่ายเงินปันผลก็ไม่น้อยกว่า 40% นะฮะของกำไรสุทธินะครับ ที่ปรึกษาทางการเงินและผู้รับจัดการจำหน่ายนะครับแล้วก็รับประกันการจำหน่ายเนี่ยก็คือธนชาตินะฮะแล้วก็มีผู้ร่วมจำหน่ายคือ KT Simico นะฮะ UOB Asia Plus แล้วก็ IRA นะครับโดยตัวนี้เนี่ย ตัวธุรกิจนะครับก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายเครื่องกรองน้ำนะครับในเครื่องหมายการค้าเซฟนะครับผ่านระบบการขายตรงนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับรบกวนอ่านเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ เป็นข่าวสั้นนะครับ ตัวแรกก็คือตัว TMB นะครับ ก็ ในเรื่องของสินเชื่อเดือนพฤษภาคมนะฮะยังคงเติบโตต่อเนื่องนะครับ โดยจากรายงานนะฮะสินทรัพย์และหนี้สินในเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็เป็นธนาคารเดียวที่มีสินเชื่อโตนะครับ โดยเพิ่มขึ้นอีก 1.6% month on month หลังจากตัว KKP นะครับ ตัว Tisco และตัว TCAP ที่รายงานมาก่อนหน้านี้มีพอร์ตสินเชื่อหดตัวลงทั้งหมดนะครับ ส่งผลให้ TMB เนี่ยมีสินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 56 เนี่ย 3%นะครับ แล้วก็กลายเป็นธนาคารที่มีสินเชื่อโตมากที่สุดในปี 57 ด้วยนะครับ TMB เนี่ยมีนโยบายในการเพิ่มเงินฝากนะโดยในเดือนพฤษภาเนี่ยมีเงินฝากเพิ่มขึ้นอีก 0.4% month on month นะฮะทำให้เงินฝากตั้งแต่ต้นปีมานี้เพิ่มขึ้น 8.4%นะครับ คาด KTB เนี่ยจะมีกำไรสุทธิในปี 57 อยู่ที่ 6.9 พันล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 20% year on year นะฮะแล้วก็เป็นธนาคารที่มีผลประกอบการเติบโตอย่างโดดเด่นนะครับเรามองราคาพื้นฐานอยู่ที่ 2.54 บาทนะครับ ก็แนะนำทยอยซื้อนะครับ แล้วก็ตัว BGH นะครับ ก็เตรียมออกหุ้นกู้แปลงสภาพไม่เกิน 10,000 ล้านบาท อายุ 5 ปีนะฮะจำหน่ายให้ผู้ถือหุ้นต่างประเทศนะฮะแล้วก็เตรียมเงิน เตรียมเพิ่มทุนจำนวนไม่เกิน 542 ล้านหุ้นนะครับ อันนี้ก็เพื่อรองรับนะครับหุ้นกู้แปลงสภาพนะครับ โดยเงินที่ได้จากการออกหุ้นกู้จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน แล้วก็รองรับการลงทุนแล้วก็การขยายธุรกิจของบริษัทนะครับ ส่วนการประกาศเพิ่มทุนแบบมอบอำนาจทั่วไปหรือ General Mandate มี 2 ส่วนนะครับ ก็คือให้ประชาชนทั่วไปเนี่ย 232 ล้านหุ้นนะครับ แล้วก็เสนอขายแก่บุคคลจำกัด นะฮะ ซึ่งยังไม่มีการเพิ่มทุนดังกล่าวในรอบนี้นะครับ ทางฝ่ายมองผลกระทบจากการ dilution effect เนี่ยจะยังไม่ได้เข้ามากระทบทันทีนะครับ เพราะหุ้นกู้แปลงสภาพเนี่ยมีอายุ 5 ปีนะฮะ อีกทั้งหากมีการแปลงสภาพก็จะมีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามาเพียงประมาณ 3.5%ของทุนชำระแล้วทั้งหมดนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยอ่อนตัวลงมามากนะครับ เราก็แนะนำซื้อราคาพื้นฐานของตัว BGH มองไว้ที่ 17.20 บาทนะครับ ก็ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ